สวัสดีครับ ก็พบกับช่องปีศาจหมูออนทัวร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ งานอมตะคาสเซิลครับ กับทีมคาราวานแล้วก็ เป็น Family Day ด้วยนะครับ วันนี้ครอบครัวของทีมงานทุกคนนะครับ มาร่วมงานกันสังสรรค์ปีใหม่นะครับ เรามาเดินดูครับว่าวันนี้ภายในงานนี้มีของกินอะไรบ้างครับ จัดหนักจัดเต็มแค่ไหนครับ เริ่มต้นจากบูธแรกนะครับ ตรงนี้ก็นี่เลย เบียร์นะครับ เป็นเครื่องดื่ม เบาๆนะครับเบียร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็อาจจะหนักมาหน่อยครับ มีไวน์ มีเหล้านะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มี น้ำอัดลมครับสำหรับคนที่ไม่ดื่มนะครับ แล้วก็มี snack ครับ ของขบเคี้ยวกินกับแกล้มได้นะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ เป็น ลูกชิ้นทอดนะครับ ขายดีมากเลย ตอนมาแรกๆนี่ก็คือเต็มหมดเลย ตอนนี้จะหมดแล้วครับ รีบมาเลยครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ ถัดมาครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังเลย นี่เลยครับ เขาก็จะทำเป็น ชามอย่างนี้ไว้แล้วนะครับ ก็กำลังดีเลยนะ ชามประมาณนี้นะครับ มีเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่นะครับ หมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับแม่ค้าใจดีฝีมือดีอร่อยมากครับ <laughs> ต่อมาครับมีลูกชิ้นทอดแล้วต้องมีที่ขาดไม่ได้ก็คือลูกชิ้นปิ้ง นะครับ เป็นลูกชิ้นขนาดกำลังดีเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับลูกชิ้นขนาดกำลังดีเลยตอนนี้ก็ เป็น snack ครับของขบเคี้ยวนะ เหมือนเดิมครับ ก็ใครอยากจะกินก็มาหยิบได้เลยครับตรงนี้ก็ฟรี นี่นะ ครับก็มีน้ำอัดลมที่ขาดไม่ได้เลยครับ น้ำเปล่าน้ำอัดลม ครับมีพร้อมเหล้าเบียร์ไวน์ครับ ด้านนี้ก็เหมือนกับบูธแรก ๆเลยนะครับ ก็ถัดมาจะเป็น เจ้าดังของพัทยากลางเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้หลายคนน่าจะรู้จักครับ ชื่อว่าร้านแดงดำนั่นเองครับ มีอาหารหลากหลายนะครับ อาหารของเขาอร่อยมากจริงๆนะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับผัดไทย ครับ เขาทำกันสดๆเลยนะครับ ผัดไทยโบราณนะครับ ก็ ใครที่เคยลองแล้วเนี่ยจะรู้ว่าอร่อย แค่ได้กลิ่นก็หอม ครับอร่อยครับ ร้านแดงดำครับ จากพัทยากลางนะครับ ร้านชื่อดังเลยครับ ถัดมาจากผัดไทยนะครับ เป็นร้านเดิมเป็นร้านเดียวกันเลยนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทรงเครื่องนะครับ เย็นตาโฟ มาครบเลยนะครับเขาเตรียมไว้แล้วเขาทำกันสดๆชามต่อชามนะ นี่เลย ถัดมานะครับ เจ้าเดียวกันครับ ที่ขาดไม่ได้ครับเป็น signature เลยก็คือ นี่เลยครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ มีกุนเชียงด้วย มาเรามาดู ถัดมาครับ ถัดมา ก็จะเป็นข้าวขาหมู ข้าวขาหมูนะครับ ตรงนี้ก็ ครบทรงเครื่องเลยนะครับ มีนี่เลยเครื่องเคียงอะไรให้เรา เตรียม เดินมาก็สั่งเขาได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหน อันนี้ก็เป็นหมูกรอบ แต่ตอนนี้คือทำไม่ทันครับทำไม่ทัน <laughs> ต้องรอกันหน่อยนะครับ ใจเย็นๆนะนี่มีส้มตำด้วยครับ มีส้มตำ ครับ ถัดมาอร่อยไม่แพ้กัน การันตีได้โดยคุณสุดเลยนะครับ นี่เลย ยำคอหมูย่างครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิม กันดูนะ พี่เบียร์น่าจะเคยกินแล้วเนาะ เราก็ขออนุญาตนะครับ นี่นะ เพิ่ม ครับเชิญครับ ลองชิมดูว่าเป็นยังไง อร่อย คือมันไม่เลี่ยน อร่อยกำลังดีเลยครับ เชื่อว่า รสชาติดี กว่าหลายๆร้านที่เคยกินมานะยำคอหมูย่างอ่ะ ปกติ บางร้านที่ผมกินเนี่ยมันจะเลี่ยนมันออกไปทางหวานเลยแต่นี่ดีมาก รสชาติดี นี่เลยดูคุณเกดได้เลยอร่อย สุดยอด เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกต้องมาอีก เดี๋ยว ถ่ายรีวิวก่อนเดี๋ยวต้องมาอีก ถัดมาตรงนี้เป็นผลไม้ครับ ก็ตอนนี้ เหลือฮะ
จิมมี่ไปไหน
จิมมี่อยู่แถวนี้แหละ ก็มีแตงโมมีสับปะรดครับ ที่ขาดไม่ได้เลยเจ้าเด็ดเลยต้องมาดูเจ้านี้ครับ นี่ ไอศกรีมสูตรโบราณครับ ไอศกรีมกะทิสูตรโบราณ เขาไม่แน่ใจนะว่ามีแบบไหนอ๋อ นี่อะไรมีเครื่องเคียง แล้วก็เป็นไอศกรีมกะทินะครับเดี๋ยวขอชามหนึ่งพี่ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง จัดมาเลย ใส่ ลูกชีสเลยครับ แล้วก็ นี่เลยไอ้แดงๆเนี่ย แล้วก็ข้าวเหนียวดีกว่า ครับผม ครับ สวยงามเลย เจ้านี้เด็ดแน่นอนครับ เมื่อตอนกลางวันผมมากินมาแล้ว ครับผมใส่ด้วย <laughs> เอาอันนี้ดีกว่าครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ นี่นะครับก็เป็นไอศกรีมที่ ในงานนะครับ ก็รับรองว่าอร่อยครับเพราะตอนกลางวันผมมากินมาแล้วครับ ก็ตอนนี้งานเริ่มแล้วนะครับ ก็ใครที่ ได้ชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องปีศาจหมูออนทัวร์ด้วยนะครับ นี่เป็นงานแรกครั้งแรกปีแรกครับที่ได้มาครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ
เพราะอยากน้ำตา กลับไม่คิดถึงใคร